ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
ร่วมพูดคุยกลยุทธ์นะคะ กับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดนะสำหรับตลาดหุ้นในฝั่งของห่างเส็งฮ่องกงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นที่เด่นแนะนำนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเทรดได้ในวันนี้นะคะ เป็นตัวไหนคะ
วันนี้เราแนะนำ Tencent นะครับตัวรหัส 700 นะครับ เป็นตัวหุ้นเทคโนโลยีทางฝั่งของฮ่องกง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยตอนนี้หุ้นแทบทุกตัวเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นที่เข้าไปวางแผนในการที่จะเข้าลงทุนได้แล้ว
ช่วง
เพราะว่าเมื่อวานเราเห็นสัญญาณการกลับตัวที่มีนัยสำคัญ แล้วก็ข่าวที่ค่อนข้างที่จะมีภาพในลักษณะของการที่เป็นข่าวดีของทางฝั่งประเทศฮ่องกงนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เขาจะเริ่มผ่อนคลายนโยบายเกี่ยวกับมาตรการโควิดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้ผมคิดว่าภาพของตลาดหุ้นเขาเองโดยถึงหุ้นรายตัวต่างๆ มันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราหยิบยกตัวที่เด่นที่สุดนะครับ เราเลือก Tencent นะครับต้านล่าสุดก็คือเอาราคา high เมื่อวานนะครับ ตรงประมาณแถว 231.8 นะครับดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ เป็นตัวกั้นไว้ถ้าผ่านได้ก็คือไปต่อลุ้น rebound เปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ค่อยๆ rebound กลับขึ้นไป แล้วก็แนวบริหารจัดการความเสี่ยงฮะให้ใช้ตัวที่ลึกที่สุดเลยนะครับอาจจะใช้บริเวณประมาณ 199 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ เป็นตัวอ้างอิง ถ้าไม่หลุดไม่ลงไม่ทำ new low ก็คือขึ้นอย่างเดียวอยู่ที่เวลา แล้วก็อยู่ที่ลักษณะของการเคลื่อนไหวของอีเวนต์ต่างๆ ครับผม
ค่ะ ก็สามารถเล่นเก็งกำไรขาขึ้นได้นะ ตัวนี้มี upside
ใช่กลับมาเน้นฝั่ง call เป็นหลักครับผม
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลยุทธ์เลือกหุ้นรายตัวในตลาดหางเส็งฮ่องกงนะคะ วันนี้เป็นตัวของ Tencent นะคะ สามารถที่จะเก็งกำไรฝั่ง call นะคะก็คือซื้อขึ้นนะคะ กับค่าย 28 Macquarie DW นะคะ ที่มีหุ้นให้เลือกหลากหลายนะคะ ตัวนี้ค่ะ Tencent นะคะ TENCEN นะคะ 28C2303A ค่า Gearing 5.1 Sensitivity 0.1 นะ สามารถที่จะมองขึ้นนะคะ แล้วก็เก็งกำไรขาขึ้นได้สำหรับหุ้นตัวนี้มีupside สูงนะคะ ก็สามารถที่จะเทรดได้ตามกลยุทธ์ที่แนะนำนะคะ รวมไปถึงกลยุทธ์ในฝั่งของการตั้งจุด stop อย่างที่แนะนำกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ท่านนักลงทุนสามารถที่จะเทรดหุ้นอ้างอิงในตลาดฮ่องกงได้แล้ววันนี้นะคะ กับ DW28 ของค่าย 28 Macquarie นะคะ สแกน QR Code ค่ะ เพื่อทำความรู้จักกับหุ้นหลาย ๆ ตัวในตลาดฮ่องกงนะคะ รวมไปถึงโอกาสในการเทรดในตลาดห่างเส็งฮ่องกงและห่างเส็งเทคด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะ ที่ท่านจะมีทางเลือกนอกจากเทรดในตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะคะ และก็การเทรดสามารถเทรดในพอร์ตที่ท่านเปิดไว้แล้ว กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เลยนะคะ ก็คือตามโบรกต่างๆที่ท่านเปิดพอร์ตไว้ได้ สามารถเข้าไปเทรด DW ได้เลยนะคะ ก็เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com